สวัสดีครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมเพชรเดอะไดมอนด์คิงจากช่อง TDK Production อีกแล้วนะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองครับผม และตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 588 กับ ID สายฟรีของผมนั่นเองครับ ขออนุญาตย้อนความทรงจำสักนิดหนึ่งแล้วกันครับผม ก็คือในคลิปที่แล้วผมได้ทำการสุ่มกาชาไปทั้งหมด 3 ตู้ด้วยกันครับผม ก็จะมีตู้ตัวเหลือง ตู้ตัวแดง แล้วก็ตู้ตัวม่วงเป็นตู้สุดท้ายครับผม ซึ่งไอ้ตัวเหลืองกับตัวแดงอันนี้คือเราไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ เกลือครับ ส่วนตู้ตัวม่วงอันนี้คือผมก็คาดหวังไปพอสมควรคือ ตอนแรกผมวางแผนว่าผมจะสุ่มเอาตัวโบลอสล่าง SSR บวกมาไว้ในทีมครับผม ซึ่งผมก็ล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แต่มันดันหลุด rate ออกมาเป็นลูกแก้วของฟินิกแมนร่าง SSR บวกแทนครับผม ซึ่งตอนผมได้ตอนนั้นเอาจริงคือผมก็รู้สึก อารมณ์เสียนิดหนึ่งครับผม คือที่อารมณ์เสียคือไม่ใช่ว่าตัวละครมันไม่เก่งนะ คือฟินิกแมนร่าง SSR บวกมันเป็นตัวละครที่เก่งมากครับผม แต่ว่าผมไม่มีตัวละครฟินิกแมนร่าง SSR ปกติครับผม ผมเลยรู้สึกเซ็งคือผมคิดว่าผมอาจจะต้องแบบใช้เวลานานมากๆผมกว่าผมจะเปิดหาตัวฟินิกแมนได้ครับผม เสียงลง แต่ว่า เหมือน GM เขาแบบได้ยินเสียงผมแบบเสียงในใจผมที่กำลังร้องไห้อยู่ครับผม ก็คือหลังจากผมลงคลิปนั้นไปปั๊บ GM เขาก็ได้ประกาศตัว line up กิจกรรมที่จะมาในเดือนมิถุนายนนี้ครับผม ซึ่งหนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือ ตู้อัปเดตฟินิกแมนนั่นเองครับผม ซึ่งผมเห็นแล้วแบบ oh my god GM คุณเข้าข้างผมสักทีครับ ซึ่งพอเห็นดังนั้นผมเลยทำการเก็บตัวแดง มาทั้งหมดประมาณ 50 ใบ แล้วก็ตัดสินใจสุ่มเลยครับผม สุ่มแบบไม่อัดคลิปด้วยครับผม เพราะผมคิดว่าถ้าผมอัดคลิปแล้วมันอาจจะส่งผลทำให้ดวงผมมันลดลงสักนิดนึงครับผม <laughs> เกิดผมก็เลยไม่ได้อัดนะไปสุ่มนอกรอบเอา ซึ่งมันก็ออกจริงครับผม 50 ใบฟินิกแมนออกเลยครับผม ซึ่งก็โชคดีมากครับผม กลับกันกับไอ้หน้ากากวาที่ผมสุ่มไปตอนนั้น ผมเสียไปราวๆประมาณ 80 ใบครับผม 80 ใบแล้วออกหลุด rate ด้วยได้เป็นราชาซีฟู้ดแทนครับผม ซึ่งอันนั้นก็ช่างมันครับผม เราเสียไป 80 ใบเราไม่ได้ตัวอะไร เราออกหลุด rate ช่างมันครับผม เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือผมได้ฟินิกแมนมาแล้วครับผม มาเดี๋ยวพามาดูเลย อยู่ไหนวะ นี่ครับผม และนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการมามากที่สุดแล้วครับผม และทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ย นี่ครับ ตัวละครปลุกตื่น ซึ่งก็เท่ากับว่าเราสามารถปลุกตื่นมันได้แล้วครับผม มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามา เริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ก็กดไปที่ตัวละครปลุกตื่นเลยครับผม ปึ๊บไปนี่ครับผม ซึ่งหน้านี้มันก็จะเหมือนกับตอนที่เราทำตัวโบลอส UR ไปเลยครับผม ก็คือเราต้องใช้หินพัฒนาทั้งหมด 4 ก้อนเหมือนเดิมครับ แล้วก็หินปลุกตื่นอีก 1 ลูกเหมือนเดิมครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็มีหินพัฒนาครบทั้งหมด 4 ก้อนไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม มา ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม เรามาเริ่มอัญเชิญกันเลยดีกว่าครับผม โอเค เริ่มจากแผ่นแรกครับผม เปิดใช้ไปก่อนเลยครับผมพลังบวกมา 4,000 ครับผม และแผ่นที่ 2 เปิดไปอีกพลังบวกมาอีก 4,000 แผ่นที่ 3 ใส่ไปครับผมบวกมาอีก 4,000 และแผ่นสุดท้ายใส่ปึ๊บไปพลังบวกมาอีก 4,000 ครับผมโอเคตอนนี้เงื่อนไขเราเปิดครบแล้วครับผมถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาต ปลุก ตื่นเลยแล้วกันครับผมมา ฟินิกซ์แมนร่าง SSR บวกตอนแรกคิดว่ากลัวจะมาในที่สุดมันก็มาแล้วครับผมมา มาแล้วครับผมกับฟินิกซ์แมนร่าง SSR บวกครับผม มันต่างจากร่างหนึ่งยังไงวะนี่ใครดูออก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมรูปร่างมันอาจจะย้อมแมวสักนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราดูที่ฟังก์ชันเราไม่ได้ดูที่รูปร่างครับผมมา โอเคอันนี้เปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็อยู่ไหนวะฟินิกซ์แมนฟินิกซ์แมน อันนี้ร่างหนึ่งแล้วร่าง SSR บวก SSR บวกอยู่ไซวะ แป๊บนึงนะขอเลื่อนหาแป๊บนึง เต็บปึ๊บปึ๊บอ๋อโอเคนี่
お前も身をもって実感しただろう。
จุดสุดท้ายเลย
戦い。
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอใส่ทีมกันเลยแล้วกันตัวฟินิกซ์แมน SSR บวกผมจะเอามาใส่แทน G4 ไปเลยครับผม โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ศูนย์ฝึกฝนก่อนแล้วกัน นี่ครับผมศูนย์กลางฝึกฝนแล้วก็เนี่ยช่องนี้ผมเว้นไว้ละ ฟินิกซ์แมน SSR บวกใส่ปุ๊บเข้าไปพลังบวกอีก 36,000 โอเคตอนนี้ฟินิกซ์แมนร่าง SSR บวกของผมมาตัวเปล่าๆพลังอยู่ที่ 150,000 ครับผม โอเคส่วนดาวน่าจะยังอยู่ได้แค่2ดาวเหมือนเดิมครับผมปลุกตื่นยังปลุกตื่นไม่ได้ต้อง3ดาว ทักษะก็ยังเปิดไม่ได้ต้องถึง3ดาวก่อนโอเคมีอะไรให้เราอัพได้บ้างดีกว่าตอนเนี้ย อ๋อโอเคมีไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรีจาก
これは我の戦闘AI の性能テストでもある。
G4 ก่อนเลยแล้วกัน พอ G4 ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้แล้วล่ะอันนี้ก็100%ก็รีไปก่อนครับผม ปึ๊บไป แล้วก็รีออตราเฉพาะด้วยครับผม ปึ๊บไปอีกหนึ่งทีแล้วก็มาเริ่มอัพกันเลยดีกว่า
一度倒したらきっちり息の根を止めるまで。
เริ่มจากไอเทมเฉพาะครับผมโอเคไปอัพไปเลยกว่า ปั๊บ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 ไปอัพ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 หมดแล้ว ปึ๊บไปขึ้นมาเป็นเลเวล70พลังบวกมาอีก 7,000 แล้วก็อัพดาวด้วยครับผม ไป1ดาว ไป1ดาวครับผมโอเค แล้วก็มาต่อกันที่ตราเฉพาะครับผมไปกดไปหมดเหมือนเดิม ปึ๊บไปได้ที่เลเวล60ครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาอัพทีหลังก็ได้ ปึ๊บไปพลังบวกไปอีก 4,500 น้อยจังวะ แล้วก็อัพดาวต่อ1ดาว2ดาวแล้วก็3ดาวไปครับผม โอเค4ดาวก็โอ้ทรัพยากรไม่พอครับผมก็ไม่เป็นไร โอเคส่วนเซตอุปกรณ์อันนี้ผมก็ น่าจะมีเตรียมไว้อยู่มั้ง แป๊บหนึ่งนะ นี่โอเคพอมีอยู่นี่ครับเป็นเซต HP ล้วนครับผมก็ใส่ไปก่อนเลยชิ้นแรกพลังบวกมาอีก 7,500 ชิ้นต่อมาเป็นอันนี้ใส่ปุ๊บไปพลังบวกมาอีก 10,000 ครับผม ชิ้นต่อมานี่เป็นสีทองครับผม ใส่ปั๊บพลังบวกอีก 14,000 ต่อมานี่ชิ้นนี้ HP เปอร์เซ็นต์ก็ใส่ไปพลังบวกอีก 8,900 ครับผม โอเคแล้วก็การ์ด buff อันนี้ก็ยังไม่ได้เตรียมไว้ครับผมแต่ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันชิ้นแรกเป็น HP ชิ้นต่อมาก็เป็น HP เช่นกันครับผม ชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวต้องไปถอดจาก G4 ก่อนดีกว่า
これは我の戦闘AI の性能テスト。一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらないとダメだ。
แป๊บนึงนะถอดมาใหม่ก่อน แล้วก็ใส่ปุ๊บเข้าไป พลังบวกอีก 1,300 ตอนนี้ฟินิกแมนผมพลังรวมอยู่ที่ 229,986 แล้วครับผมตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 59,000 ครับผมส่วน HP ก็อยู่ที่ประมาณ 550,000 ครับผมตำแหน่งก็ผมน่าจะให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ฟินิกแมนผมความเร็วอยู่อันดับ 6 เหรอ ผมว่าอาจจะต้องสลับของสักนิดนึงครับผมเพราะว่าผมขอดู ulti ฟินิกแมนก่อนแล้วกัน เอาสลับของของใครมาใส่ดีกว่าเอายืมของโจเซ่มาใส่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาคืนแล้วกัน
一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらないとダメだ。
ถอดอันนี้ แล้วก็ใส่เป็นชิ้นนี้แทน เปิดไปโอเคตอนนี้ฟินิกแมนผมก็มีความเร็วอยู่ที่อันดับ3ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ เดี๋ยวตำแหน่งเอาไปยืน ลองเอาไปยืนข้างหน้าแทนตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวไปลองทดสอบสักคนหนึ่งแล้วกันมา ทดสอบกับใครดีว่า โอเค มาเดี๋ยวผมลองกับคนนี้ดูแล้วกันครับผมมา พลังเขาอยู่ที่ 1,600,000 ครับผมก็ ถือว่าเยอะใช้ได้เหมือนกันมาเริ่มเลยแล้วกัน คือผมอยากรู้ว่าฟินิกแมนมันจะขี้ออกจากสนามจริงหรือเปล่านะมาอันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบไปเลยแล้วกันครับ โอเคมาเปิดมาด้วยส่วนนี้ของผมออกไปฝังสิ่งเงาใส่ฟินิกแมนของเขาไปอีกหนึ่งทีก่อนครับผม1 ล้าน damage แล้วก็เตะตุบตับจากเกมเมนของผมไปหนึ่งทีแล้วเกมเมนเขาก็เตะตุบตับกลับมาหนึ่งที 89,000 damage แล้วก็ฝังสิ่งเงาใส่โจใส่ผมไปอีกหนึ่งที 680,000 damage ก็ถือว่าแรงใช้ได้แล้วก็เตะตุบตับไปหนึ่งที แล้วเขาก็เตะกลับมาอีกหนึ่งทีโอ้ทำไมเขาเตะ200,000ด้วยวะ
この世界の支配者になる。
แล้วก็ เกลวี ulti กลับมาบึ้มบั่มไป โอ้โหโอเคไม่ stun ฟินิกแมนครับผมก็ถือว่าดีแล้วครับผม แล้วก็ตีน็อตระเบิดปึ๊บจากก้นไปหนึ่งทีผม1,200,000โอ้แรงจังเลย เกลวินโดน stun ไปออกไปเตะหนึ่งที บักซี่แมวเขาออกมาเกาเกือบกลับไปอีกหนึ่งทีผม400,000 damage มาแล้วครับผมฟินิกแมนเขาบอกออกไป ulti ใส่ยุงเขาไปหนึ่งที 75,000 damage เบาจังเลยแล้วก็คีบออกไปแล้วก็ผมเรียบร้อย ยุงของเขาโดนคีบออกจากสนามที่เรียบร้อยครับผมแล้วมากระทืบลงกลับไปอีกหนึ่งที แล้วก็มากระทืบลงจากฝั่งผมไปอีกหนึ่งทีโอ้โหโดนไป500,000เลยแรงอย่างเลย
消えてなくなれ。
แล้วก็โจเซ ulti บึ้มบัมไปอีกที100,000 damage แล้วก็ระเบิดเพี้ยขึ้นไปอีกหนึ่งทีครับผม โอเคยุงโดนเคี่ยวไปแล้วก็กลับมาเรียบร้อยไปแล้วครับผมแล้วก็เตะตุบตับจากเกวินไปหนึ่งทีเขาก็เตะตุบตับกลับมาอีกหนึ่งที แล้วก็ฝังตัวเองเงากลับไป 630,000 damage แล้วก็ยุงไล่ต่อมาอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โห 480,000แรงจังเลย เกวินเตะตุกตับไปหนึ่งทีแล้วก็เกวินออกมา
この世界の支配者になる。
ulti stun ไปอีกหนึ่งทีครับผม stun โอเคเป็น stun ฟินิกแมนผมสวยอยู่ครับผม มาแล้วก็เตะตุกตับมาหนึ่งทีแล้วก็ ระเบิดปืนจากกลจากเจนอนเข้ามาอีกหนึ่งทีครับผม97,000ไม่ใช่97,000 970,000แล้วก็ยิงยุงตอมมาอีกที500,000โอเค เกวินเตะธรรมดาไปอีกหนึ่งทีพอโดน stun ไป วัคซีนแมนจิ้มธรรมดาไปก็ยุงตอมไปอีกที470,000โคตรแรงเลย แล้วก็มาแล้วกับพอฟินิกแมนระเบิดตุ้มไปอีกหนึ่งที67,000แล้วก็คีบออกจากสนามไปอีกหนึ่งรอบครับผม แล้วก็มากะทืบลงกลับไปหนึ่งที470,000 damage แล้วก็มากะทืบลงกลับมาอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โห
消えてなくなれ。
แล้วก็โจเซอติบึ้มบั้มไปอีกหนึ่งที150,000 damage ระเบิดเพี้ยขึ้นมาเบาๆ โอเคเข้าสู่ turn ที่3แล้วครับผมกับเวียนเตะตุกตับไปหนึ่งทีแล้วเขาก็เตะกลับมาอีกหนึ่งทีครับผม โซนิกเขาออกมาฝังสีเงาใส่โจเซ่กับผมเกือบตายไปแล้วครับผมมาก็ถือว่าเป็นการทดสอบไปด้วยว่ามันจะชุบชีวิตหรือเปล่าครับเกวินเตะตุบตับไปหนึ่งทีแล้วเขาก็เตะตุบตับกลับมาหนึ่งทีแล้วก็ชุบมาแล้วครับผมเกวินเตะไปหนึ่งที ตึ้มไป840,000 damage ครับผมแล้วก็ยุงจิกไปหนึ่งทีครับผมลงไปนอนเรียบร้อยครับผมแล้วก็เตะตุบตับกลับมาอีกหนึ่งที แล้วก็เจนอต ulti บึ้มบั้ม บึ้มไป670,000ครับผมเกวิน ulti บึ้มบั้มไปหนึ่งที540,000 damage ครับผม แล้วก็วัคซีนแมนจิ้มกลับมาธรรมดาหนึ่งทีแล้วก็จิ้มกลับมาอีกหนึ่งทีครับผม โอ้โหลงไปหน่อยอีกแล้วแล้วก็ ฟินิกแมนเตะไปหนึ่งทีแล้ว คีบออกจากสนามไปอีกหนึ่งรอบครับผมแล้วก็เรียกฟินิกแมนไม่ใช่เรียกโซนิกกับกลับมาหนึ่งทีแล้วก็ วัคซีนแมน ulti บึ้มบั้มไปอีกที550,000 damage ระเบิดเพี้ยกันไปหนึ่งทีแล้วก็กระทืบลงกลับไปหนึ่งที ฝั่งเขาก็มากระทืบลงกลับมาหนึ่งทีโอเคฟินิกแมนผมลงไปนอนเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห ผลก็น่าจะรู้แล้วครับเรากดข้ามไปเลยครับ โอเคอย่างน้อยก็ได้รู้แล้วว่าฟินิกแมนมันคีบออกจากสนามจริงๆครับผมแล้วก็เรียกตัวในทีมของเราที่ตายไปแล้วกลับขึ้นมาในสนามได้ด้วยครับผมมาเดี๋ยวลองหาอีกสักคนหนึ่งแล้วกันมา เอาใครดีวะเอาใครดีวะใช่คือเมื่อกี้ผมเพิ่งนึกได้เหมือนจะมีคนดูคนหนึ่งที่เขาเล่นอยู่ในเซิร์ฟด้วยกันกับผมแล้วเขาทักมาหาผมในเกมแล้วเขาอยากให้ผมตีเขากับผมมา ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปตีเขาสักหน่อยแล้วกันไม่รู้จะสู้ได้ปะนะ คนนี้นี่ครับผม นี่คนนี้ครับผม นี่ขอดูทีมเขาสักนิดหนึ่งนะโอ้ เดี๋ยวนะเบลซากะร่าง SR บวกเลยงั้นเหรอ ก็ตายแล้วอย่างนี้ผมจะสู้ได้ปะเนี่ย ก็คือคนนี้เขามาให้ผมตีออกช่องมาสักพักแล้วผมเนี่ย ตั้งแต่ประมาณวันที่5ไม่ใช่ตั้งแต่ประมาณวันที่29เดือนที่แล้วแล้วครับผมซึ่งผมก็เพิ่งจะได้มาถ่ายให้ตอนนี้ผมถ้าอย่างนั้นก็ เราก็สนองให้เขาสักนิดนึงแล้วกันครับมางั้นก็เริ่มตีกันเลย ไม่รู้จะสู้ได้เปล่านะ <laughs> โอ้โหโซนิกของเขาอย่างเร็วเลยครับผม แต่ก็น่าจะยังไม่5ดาวครับผมก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ buff ขึ้นมาแล้วก็ฝังสีเงาใส ทีแล้วก็วินเตะตุบตับไปหนึ่งทีแล้วก็เตะกลับมาหนึ่งทีแล้วก็จิ้มไปหนึ่งที แล้วก็มาแล้วก็บอกฝังสีเงาไปหนึ่งที9 damage โอ้ย ต้านทานมันเยอะจริงๆ โอเคแต่ก็เกลวินได้เปิดก่อนแล้วก็เตะบึ้มปั๊มไปโป้งไป1 ล้าน damage stun เกลวินเขาสวยครับผม โอเคแล้วเกลวินก็เตะตุบตับมาหนึ่งทีแล้วก็มาแล้วครับผมฟีนิกซ์แมนออกมาจิ้มบึ้มปั๊มโป้งเป้งไปหนึ่งทีไม่เข้าเลยครับผมแล้วก็คิวไปหนึ่งที แล้วก็วัคซีนแมนเกาเกือบ กลับไปหนึ่งที840,000 damage ระเบิดเพี้ยขึ้นมาหนึ่งทีธรรมดาธรรมดาครับผม แล้วก็โอ้โหเมลซากะบึ้มไปโอ้โห1.9 ล้าน เอาไงไปสู้ได้วะเนี่ย มากระทืบลงกันไปที400,000แล้วผมก็กระทืบลงกันไปที670,000โจเซ่ตีธรรมดาไปเพราะไม่มีลูกไฟ โอเคเข้าสู่ turn ที่2แล้วครับผมเขามาฝังสีเงาใส่อสูรขับเคลื่อนมาไปหนึ่งที แล้วก็เตะเกวินเตะตุบตับกลับมาหนึ่งทีแล้วเขาก็เตะตุบตับกลับมาหนึ่งตรงนี้ฝังสีเงากับไอ้440,000 damage เลือดเขาแทบไม่ลดเลยแล้วเม็ด gem เขาอย่างเยอะเลย ก็เตะตุบตับกลับมา แล้วก็ ulti บึ้มบัม โป้งไป1 ล้าน damage ครับผม stun เกวินเข้าไปอีกหนึ่งรอบครับผม โอเคแล้วก็เตะตุบตับกลับมาหนึ่งทีแล้วก็มาแล้วก็ผมฟินิกแมนเจมบึ้มปั๊มโป้งไป79,000แล้วก็หิ้วออกไปจากสนามเรียบร้อยครับผมแล้วก็จิ้มบึ้มปั๊บไป ระเบิดเพี้ยขึ้นไปหนึ่งทีแล้วก็โดซาคาร์ตีมาอีกที1,500,000แล้วก็มากระทืบลงจากฝั่งเข้ามาอีกที420,000โอเคฝั่งผมก็กระทืบลงกลับไปเหมือนเดิม930,000ครับผมแล้วก็เตะตุบตับไปอีกทีผมว่าน่าจะยาวแน่เลยวะ ผมว่ากดข้ามมาเลยดีกว่า คือยังไงผมก็แพ้คือผมรู้อยู่แล้วล่ะสู้ยังไงที่ถามจริงคือถ้าเป็นก่อนหน้านี้ผมสู้ได้นะแต่แบบพอมีเมลซากาดปั๊บ ผมไม่ไหวเลยวะ โอเคเรียบร้อยก็ผมพ่ายแพ้ไป แล้วก็เหมือนทีมเขาจะตายตัวเดียวก็คือหมาเฝ้าบ้านแมนด้วยครับผม ตัวอื่นยังอยู่ครบอยู่เลย โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมช่างมันครับโอเคมาพิมพ์บอกเขาสักหน่อยแล้วกัน ตีให้ แล้วนะครับ รอ ดู คลิป ได้เลยโอเค ส่งไปหนึ่งทีมาตอนตี 4เหมือนเขาจะมาอ่านอยู่เนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอเขามา on แล้วก็ให้เขามาตอบอีกทีหนึ่งแล้วกันหรือไม่ก็รอดูในคลิปผมแล้วกันโอเคคือโดยรวมตัวละครฟินิกแมนร่าง SSR บวกเอาจริงมันคือตัวละครที่เอาจริงคือเก่งมากครับผมแต่ว่า ฟินิกแมนของผมตอนนี้มันจะยังไม่เฉิดฉายสุดๆครับผมเพราะว่าฟินิกแมนของผมมันจะไปเก่งอีกทีหนึ่งคือตอนที่ King UR Return เข้ามาแล้วครับผมซึ่งพอ King UR Return เข้ามาปั๊บฟินิกแมนของผมก็จะโหดทันทีเลยครับผมเพราะว่าแผนที่ผมวางไว้คือผมจะจัดให้ตัวฟินิกแมนมาอยู่แถวเดียวกันกับคิงทำให้ฟินิกแมนสามารถออกไป ไล่ ulti ได้ฟรีๆครับผมซึ่งจะทำให้ฟินิกซ์แมนสามารถคีบไอตัวละครจากฝั่งตรงข้ามออกไปนอกสนามได้1ตัวแน่นอนครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ต้องใช้ลูกไฟด้วยครับผมจะได้ไม่ต้องใส่พวกของความเร็วไปแย่งลูกไฟกับตัวอื่นอีกครับซึ่งโดยรวมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวละครอย่างฟินิกซ์แมนร่าง SSR บวกครับผมก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่ครับผมแต่แค่ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ครับเดี๋ยวรออนาคตโหดแน่นอนครับผมโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Like กด Share กด Subscribe กับช่อง TDKmiyarb ก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันผมก็ขออนุญาตขอบคุณทุกคนก่อนเลยครับผมคือผมยังไม่ได้ทำคลิปขอบคุณนะก็คือตอนนี้ช่องของเราก็เดินทางมาถึง 1,500 sub ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งก็ขอบคุณมากครับผมชื่นใจชื่นใจทุกคนมากครับผมที่ช่วยกันกด Like กด Share กด sub ให้ผมนะแล้วก็เป้าหมายต่อไปครับ Road to 2,000 ครับผมซึ่งจะถึงเร็วหรือช้าขนาดไหนอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็เรื่อยๆครับผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วครับผมแต่ก็นั่นแหละครับถ้าคนที่มาดูใหม่ก็กด sub สักนิดนึงนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนก็คือขอ spoil คลิปต่อไปสักนิดนึงแล้วกันครับผมคลิปต่อไปก็ยังเกี่ยวกับตัวละคร SSR บวกเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าอันนี้คือฝั่งปีศาจใช่ไหมครับ คลิปต่อไปจะเป็นฝั่งฮีโร่ครับผมโอเคเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกัน